ผีมีจริงหรือไม่ วันนี้ติดตามผมมา วันนี้เสนอในตอนที่ชื่อว่า พระใหม่เจอผี โดยผมอาจารย์ลีสายไหม ที่วัดปากน้ำหาดใหญ่ที่สมัยที่ผมเป็นเด็กวัด พระในวัดก็มีการบวชและมีการสึกหมุนเวียนกันไปตามปกติ มีอยู่ครั้งหนึ่งนอกพรรษา มีพระใหม่มาบวช ซึ่งเป็นลูกของคนรวย เป็นเจ้าของกิจการโรงแรมใหญ่ที่อำเภอหาดใหญ่ชื่อพระพระโชติ ได้มาบวชอยู่ที่วัด ที่วัดมีกุฏิปลูกห่างกันหลายหลัง พระโชติที่บวชใหม่ก็ได้มาอยู่ที่กุฏิริมน้ำ บริเวณด้านข้างของโบสถ์ โดยมีพระจิต ซึ่งกุฏิห่างไปอีกสามหลังเป็นพี่เลี้ยง คอยสอนการห่มจีวร และกิจการต่างๆของสงฆ์ให้ พระจิตได้แจ้งกับพระโชติว่าพรุ่งนี้ตีห้าจะมาปลุก เพื่อจะได้ออกไปบิณฑบาตพร้อมกัน เมื่อพระจิตพี่เลี้ยงกลับไปแล้ว พระโชติรู้สึกเหนื่อยมาก จึงได้ล้มตัวลงนอน โดยตั้งนาฬิกาปลุกไว้ประมาณตีสี่ครึ่ง พระโชติไม่รู้ว่าตัวเองหลับไปนานแค่ไหน แต่ก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงใครมาเคาะประตู ก็นึกว่าพระจิตคนมาเรียก เมื่อเปิดประตูออกไปก็ไม่เจอใคร มองไปที่บันไดกุฏิก็ไม่เห็นมีใครมองไปรอบๆบริเวณนั้น ทุกอย่างก็เงียบสงบ จึงรีบปิดประตูและรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จึงมามองที่นาฬิกาปลุกจึงได้รู้ว่าเป็นเวลาตีสองเท่านั้นเอง แล้วก็ล้มตัวลงนอน นอนอีกไม่นานเท่าไหร่ก็ได้ยินเสียงใครมาเคาะประตูอีก แต่ท่านก็ไม่กล้าเปิดเพราะว่ารู้สึกกลัวมาก เสียงเคาะประตูดังไปสักพักก็จะเงียบไป สักครู่หนึ่งก็มีเสียงดังขึ้นอีก เดี๋ยวดังเดี๋ยวเงียบทำให้ท่านนอนไม่หลับเลย และเมื่อเสียงนั้นเงียบไปสักพักหนึ่ง คราวนี้ก็มีเสียงดังขึ้นอีก แต่คราวนี้ไม่ใช่ดังที่ประตู แต่มาดังที่หน้าต่างที่หัวนอนแทน พระโซพระโชติขนหัวลุกนอนตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวอยู่ในห้อง เพราะมั่นใจว่าต้องเป็นผีแน่ เพราะว่าที่หน้าต่างหัวนอนนั้น อยู่ข้างข้างล่างเป็นคลอง ซึ่งคนที่ไหนจะทำ คนที่ไหนจะทำได้ เสียงเคาะนั้นดังอยู่สองสามครั้งแล้วก็เงียบไป สักครู่หนึ่งก็มีเสียงเหมือนใครมา ย่ำน้ำอยู่ที่ใต้สุนกุฏิของท่าน เสียงดังจ้อมจ้อมจ้อม ยิ่งส่งผลให้ท่านรู้สึกหวาดกลัวเป็นอันมากไม่ต้องนอนเลยทั้งคืน ท่านได้แต่ท่องนะโมตัสสะนะโมตัสสะตลอด จนกระทั่งเวลาประมาณตีสี่ครึ่ง พระจิตพี่เลี้ยงพระพี่เลี้ยงก็มาตะโกนเรียก พระโชติพระโชติตื่นหรือยัง พระโชติจึงเปิดประตูกุฏิออกมา พระจิตได้ถามพระโชติว่าเอาเป็นอะไรล่ะ ตัวสั่นเจียวหน้าซีดแบบนี้ พระโชติจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้พระจิตฟัง พระจิตพระจิตจึงพูดขึ้นว่าอาตมาต้องขอโทษด้วยนะ ที่อาตมาไม่ได้แนะนำให้ว่าก่อนจะนอน ให้ต้องสวดมนต์ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เพื่อฝากเพื่อฝากเนื้อฝากตัวและบอกเขาก่อนและแผ่เมตตาให้กับเขา ไม่มีอะไรมากหรอกเจ้าที่เจ้าทางคงจะมาเตือนท่านเหมือนกับที่พระบวชใหม่หลายๆองค์ได้เจอมาแล้ว แต่ยังไงก็แล้วแต่ละครับ ตั้งแต่วันนั้นมา พระโชติไม่ขอนอนที่กุฏิองค์เดียว โดยได้ให้เงินผมพิเศษ เพื่อจ้างผมให้มานอนเป็นเพื่อนจนถึงวันที่ท่าน ได้สึกจากวัดไป